สวัสดีครับ เครื่องนี้เป็นเตาไฟฟ้านะครับ ซึ่งไม่ใช่เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะ เป็นเตาแบบที่เป็น ฮีเตอร์นะ คุณลูกค้าแจ้งว่าขึ้นรหัส error อี หนึ่ง นะครับ เป็นของยี่ห้อ OTTO นะครับ การสั่งงานระบบสัมผัสนะครับ จี อี แปดหนึ่งสาม นะครับ อันนี้เป็นโมเดลของเครื่อง OTTO จี อี แปดหนึ่งสาม เครื่องตัวนี้จะไม่เหมือนเตา induction นะครับ เตา induction คือยังไงก็เตาที่เป็นขดลวดนะ แต่ตัวนี้จะเป็น จะเป็นฮีเตอร์นะครับ เป็นฮีเตอร์ มีไส้ความร้อนนะ ถ้าดูเผินๆนะครับ จะเหมือนกับเตาเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะ คือเตาแบบนี้ใช้กับกระทะแบบไหนก็ได้นะ เตาฮีเตอร์นะครับ ผมเรียกฮีเตอร์แล้วกันนะครับ ใช้กับเตาแบบไหนก็ได้ จะเป็นอลูมิเนียมสแตนเลสอะไรเงี้ยนะครับ หรือเซรามิก ใช้ได้หมดนะ นี่นะครับ เรากดปุ่ม power on นะ ก็ขึ้น on ขึ้นมา อันนี้จะเป็นตัวเร่งอุณหภูมินะครับ คือปุ่มเมนูอะไรต่างๆเดี๋ยวก็ต้องดูนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่เคยใช้นะ มาส่งมาให้ซ่อม อันนี้กด power on อะไรได้นะครับ กด on ปุ๊บ อ่า นี่ก็คือ อุณหภูมินะครับ power temp ก็ขึ้นมาที่ แปดร้อย เพิ่มได้นะ จริงๆมันต้องแดงแล้วนะครับ อ่ะ ก็ร้อนแล้วเนี่ย อ่ะ ร้อนแล้วนะครับ อ่ะ ร้อนแล้วสักพักขึ้น อี หนึ่ง นะ อันนี้ขึ้น อี หนึ่ง นะครับ นะ อ่ะ ได้เวลาซ่อมแล้ว เซ็นเซอร์มีปัญหาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเซ็นเซอร์ตัวไหน นี่นะครับ มันจะเป็นเตาแบบนี้นะ อันนี้จะเป็นลวดความร้อน เวลากระแสไฟฟ้าไหลผ่านมันจะแดงนะ ก็เกิดความร้อนขึ้นมานะ อ่า ทีนี้ว่า เทอร์โมฟิวส์ไม่ขาดแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันอุ่น ถึงจะไม่ร้อนแต่ว่าอุ่นนะ แต่ว่ามันตัดเร็วนะครับ คราวนี้ว่า เนี่ยแผงวงจรมีแค่นี้เองนะครับ นิดเดียวนะ ไม่เหมือนเตาแม่เหล็กหรือเตา induction นะครับ คือวงจรไม่มีความซับซ้อนอะไรมากกว่าเตา induction นะครับ นี่นะครับ เซ็นเซอร์อุณหภูมิอยู่ตรงนี้นะ ก็คือเส้นตรงนี้นะครับ เส้นนี้นะ ส่วนเส้นนี้จะเป็นเส้นพัดลม เส้นไฟมาเลี้ยงพัดลม ไม่น่าจะใช้ไฟมากนะครับ ดูพัดลมเราก็ใช้ ดี ซี สิบแปด โวลต์ ไฟตัวนี้ สิบแปด โวลต์ เอ่อ มันก็เซ็นเซอร์เสียนะ เดี๋ยววัดดูดีกว่า เซ็นเซอร์ตัวนี้มันเป็นลักษณะยังไงก็ไม่ นะครับ คือ ไม่เคยทำนะครับ เซ็นเซอร์ก็น่าจะเหมือนกับเซ็นเซอร์ที่ใช้ในเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เซ็นเซอร์นะครับ เดี๋ยวพอ วัดเหมือนกันนั่นแหละกับเซ็นเซอร์ที่ที่อยู่ในเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ มันต้องมีโอห์มหรือมีความต้านทานนะครับ อ่าทีนี้ผมเปิดอ่าผมตั้งค่าไว้ที่สองร้อยกิโลนะครับ อ่าวัดแล้วมันขึ้น overload ก็คือน่าจะน่าจะเสียนะครับ น่าจะต้องใช้คำว่าน่าจะ แต่ก่อนถอดก็เช็คดูก่อนนะครับ นี่ โอ้โห เป็นน็อตน็อตยึดล็อกแบบนี้นะครับ นี่นะ เป็นแผ่นเหล็กล็อกเซ็นเซอร์ไว้ ก็ค่อยๆถอดนะครับ เราไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างใน <laughs> ความแข็งแรงทนทาน ความมั่นคงอะไรต่างๆมันจะมี มากมายระดับไหนนะครับ ถอดแรงบางทีมันฟรี ฟรีแล้วมันก็ ทำให้เราทำงานลำบากขึ้นนะครับ ฟรีก็คือถ้าเราภาษาบ้านเราก็คือเกลียวมันหวานน่ะ ถ้าเกลียวหวานเราก็ ยึดไม่อยู่แล้ว นะครับ เอ๊ะเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะเหมือนกับ เซ็นเซอร์ที่ใช้ในเตาแม่เหล็กไฟฟ้าหรือเปล่านะ น่าจะเป็นแผ่นเหล็กโผล่ขึ้นมานะ แล้วนำความร้อนเข้าไปอย่างนี้นะครับ เอออย่างนี้ถ้าเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนทั้งตัวเลยนะฮะ ดูลักษณะแล้วนะครับ เดี๋ยวตัด cable tie ออก เดี๋ยวรัดใหม่ได้นะ cable tie นี่ครับ ตัวเซ็นเซอร์ อ่ะเดี๋ยวเราวัดใหม่ดูอีกทีหนึ่งเนาะ มันอาจจะหลุดหลวม ถ้าหลุดหลวมก็ดีนะ แต่ถ้าขาดเราต้อง ต้องหาซื้อตัวใหม่มาใส่ โอ้โห ถ้าสองร้อยกิโลยังไม่ขึ้นนี่ก็ ยังไงก็เสียนะครับ ปรับมาที่สองเมกะโอห์มดูสิสองเมกะโอห์มนะครับ เดี๋ยวเราวัดดูสองเมกะโอห์มก็จะไม่ขึ้นนะครับ ยังเป็น overload อยู่ เสียล้านเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกเสียล้านเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับมันขาดนะ ขาดข้างใน เซ็นเซอร์นี่มีขายอยู่นะครับ รู้สึกว่าเคยเห็นผ่านตาอยู่ในใน Lazada นะ กดสายแล้วก็ดันขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์ของอของเตา เตาเซรามิกเนี่ยนะครับ เรียกเตาเซรามิกแล้วกัน เนี่ยมันขาดออกตรงนี้นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้น่าจะเป็นแบบ พี ที ซี ถ้าอุณหภูมิสูงความต้านทานมันจะสูงขึ้นนะครับ อันนี้ผมวัดขณะที่ตัวมันเย็นนะครับ ความต้านทานมันจะอยู่ที่ประมาณศูนย์โอห์มเลยนะ คราวนี้ก็ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์นะครับ ใช้ไฟแช็ก รนนิดนึงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สิบหก อุณหภูมิลดลงนะครับ ความต้านทานก็จะลดลงเรื่อยๆนะ มีขายนะครับตรงนี้นะลวดจับอุณหภูมิเตาเซรามิก อันนี้นะครับผมต่อ ผมต่อเอานะครับ ต่อแต่คราวนี้ว่าผมไม่รับประกันความความทนทานนะนะ คราวนี้เรามาดูว่าพอเราต่อแล้วความต้านทานมันเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมต่อเอานะฮะ เราวัดโอห์มหรือความต้านทานของเซ็นเซอร์นะ ตอนนี้อยู่ที่ สามจุดสอง โอห์มนะครับ ก็คือมันจะเปลี่ยนไปมาตามอุณหภูมินะครับ ก็ไม่รู้ละเดี๋ยวเราลองทดสอบดูนะ เดี๋ยวผมประกอบนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูด้วยกัน ดูแล้วน่าจะใช้งานทนทานพอสมควรเลยนะครับตัวนี้ ใช้งานได้คุ้ม ผมประกอบแล้วนะครับ คือยังไม่ยึดน็อตนะ ปิดฝาแล้วก็เสียบสายให้ครบ ไม่ต้องวางกระทะก็ทำงานได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่เตา induction ไฟนี้ขึ้นโชว์นะครับ ตอนแรกไม่แน่ใจว่าขึ้นหรือเปล่า Light on don't touch don't touch ก็คือ ถ้าไฟตรงนี้ติด อย่าเอามือไปจับนะครับ เนี่ยร้อนแล้วนะครับ วืดวืดวืดขึ้นมาเลย ไม่วางหม้อหรือไม่วางกระทะก็ทำงาน นี่ถ้าเกิดเราเพิ่มอุณหภูมิขึ้นไปสัก สูงสุดเท่าไหร่เนี่ย พันแปดนะครับ พันแปดร้อย อ่าตามนี้นะครับ ตามตัวเลขที่เขาระบุไว้ เขาระบุไว้ อ่ามันมีสองตัวก็คือ W กับองศาเซลเซียสนะครับ ตัวนี้ ปกติมันจะแดงโล่เลยนะครับ นี่ไง แดงโล่เลยนะ ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ ไม่มีหม้อก็ทำงานนะครับ เตาแบบนี้นะครับ อย่าไปเผลอเสียบไว้นะฮะ ไม่เหมือนเตาแม่เหล็กนะครับ เตาแม่เหล็กนี่ถอดไอ้ยกหม้อขึ้นเนี่ยมันหยุดทำงานเลยนะ แบบนี้ต้องเอาไข่มาต้มทดสอบนะฮะ เตาแบบนี้ไม่ต้องไปกลัวนะครับ ซ่อมง่ายกว่าเตาแม่เหล็กเยอะ นี้ปิดแล้วนะครับ ปิดแล้วขึ้นฮอต <coughs> ความร้อนในเตายังอยู่น้ำก็ยังเดือดอยู่นะครับ อย่าไปจับนะ ตรงนี้ก็บอกว่า อย่ามือมาจับนะครับ มันร้อนอยู่นะ ไฟตรงนี้นะ ก็เรียบร้อยเดี๋ยวประกอบส่งคืนลูกค้า